จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ อยู่กับ SIT THE GAME อีกแล้ว ทุกคลิปก็อยู่กับผมนี่แหละ จะมีใครเลยนะ ถ้าถามว่าทำไมคลิปนี้ไม่ใช่คลิปเลเวล15ทำงานไหนได้บ้าง เราขัดลัดขั้นตอนมาที่นี่ก่อน งานแต่งครับ หมอแกเนี่ยเขาเปลี่ยนสถานที่งานแต่งใหม่นะครับ วิธีการมาก็เปิด GPS ครับ เลือกสถานที่ต่างๆ เลือกงานแต่งงาน จุ๊บ อ่ะ ตรงนี้ครับ เห็นม่วงๆไม่ใช่ม่วงๆสีชมพูกดเข้ามาเลย งานแต่งตรงเนี้ยมันจะอยู่กลางทะเลเลยครับ แถวแถวหมู่บ้านประมง ดูครับมีพนักงานมากมายกำลังลากอวนอยู่ณริมชายฝั่ง ไปเดินเข้าไปเลยครับผม นี่ครับลานมันก็จะสวยงามแบบนี้นะ ทางเดินทางเข้าเนี่ยเฮ้ยสวยกว่าเดิมเลยอ่ะวิอลังการใหญ่ใหญ่กว่าอันเก่ามากนะครับเออตรงนี้ก็จะมีจุดเปลี่ยนเขาเรียกว่าชุดงานแต่ง และตรงนี้คือเจ้าสาว เจ้าสาวที่นี้คือตัวผมเอง ผมเอาอีกตัวมาแต่งเพื่อทดลองระบบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เข้ามาภายในงานแต่งนะครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา จะมีบันไดขึ้นไปที่ชั้นสองของงานแต่งงาน ซึ่งชั้นสองตรงนี้จะมีจุดแดกข้าวสำหรับผู้ที่เริ่มงานแต่ง มีข้าวฟรีให้กินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนั่งสำหรับแขกผู้เกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานอลังการและใหญ่กว่าเดิมมาก มีสองชั้นด้วยเนี่ยอุ้ยสวยงามมากนะครับใครมีฟงมีแฟนจะแต่งงานกันใน Morgan City ก็เอามาแต่งกันที่นี่ แล้วนี่คือทางเข้างานแบบนี้อีกรอบด้านใน มีเค้กที่งานแต่งที่ควรจะมี จุดแต่งงานนะครับตรงนี้ ข้างๆก็จะมีโต๊ะแขกมานั่งได้นะจ๊ะ เอาละเดี๋ยวเราไปแต่งงานให้ดูกันเลยครับ แต่งงานนี่เราต้องมีเงิน100,000ด้วยนะครับ เราใส่ดีผู้ที่ต้องการที่จะแต่งงานด้วยปั๊บหลังจากเรากดตกลงไปเนี่ย ให้อีกฝั่งเนี่ยตอบรับเราครับ พอเขากดรับแล้วเนี่ยงานก็จะเริ่มครับ พร้อมกับเสียเงิน100,000 บาท หลังจากเริ่มงานแต่งแล้วเราสามารถมาเช่าชุดกันได้ 50,000 แล้วก็ทดลองชุด มีชุดเจ้าบ่าวชุดเจ้าสาวนะครับ อย่างละ2ชุด เลือกได้ตามใจชอบเลยครับเขามีให้เลือกนะ ถ้าเราจะเช่าเนี่ยเราก็จัดไปเลยครับ 50,000 คือ 50,000 เนี่ยอยู่นอกงานแต่งก็ใส่ได้ครับ สบายสบายชิวๆเลย ส่วนผมจะไม่ได้เช่าครับ ผมจะเข้าไปแต่งงานเลยนะ อุ้มเจ้าสาวเข้างานและด้านหน้าเนี่ยมันจะมีเขียนชื่อ ย่อของเรากับคู่แต่งงานนะเนี่ยแบบนี้เลย น่ารักนะ เดินเข้าไปครับเข้าไปแต่งงานเลยครับผม ในงานแต่งแล้วแต่คนจัดเขาจะมีอะไรเป็นพิธีต้อนรับหรือว่าจะมีแบบเอานักร้องมาร้องก็แล้วแต่ได้หมดครับหรือจะมีคนกล่าวอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยแล้วแต่บทบาทเราสร้างสรรค์กันเองได้ครับ กดแต่งงานครับผมใส่1 บาทไป กดแต่งงานเลยปึ๊บอ้าว ทำไมวะปะนี่วะอ๋อ อันนี้เป็นความผิดพลาดของแอดมินเขาลืมปรับแก้ว่าจุดแต่งงานน่ะ จริงๆอ่ะมันจะเป็นอีกจุดหนึ่งแต่ว่าเขาลืมปรับว่าไอ้ที่เก่าเขาไม่ได้ย้ายไป เลยมันโผล่นี่ เดี๋ยวอันนี้ต้องไปบอกแอดมินนะครับ ส่วนถ้าใครแต่งกันแล้วมันก็จะอยู่จุดนั้นแหละเดี๋ยวบอกแอดมินไปแก้นะ โอเค ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับงานแต่งและส่วนท้ายคลิปจะเป็นบรรยากาศที่ผมเก็บได้จากผู้เล่นในเซิร์ฟครับที่เขา
ฮะ สีที่ สี จะดีรอบเหรอ
นัดกันมาแต่งหลังจากมีการย้ายสถาน
โอ้ย
จัก
ที่ใหม่
หัวนะ
ยัง
นะ
ทันไหมนี่
อันโบนี่ เย้ จูบเลยดูดเลย
เอ๊ะอะไรอะไรอะไร
โอ้ จุ๊บจุ๊บแบบจุ๊บจุ๊บไง
อ๋อ
จูบเลยดูดเลยโอ้โห
อ๋อจูบจูบอ๋อจูบจูบ
จุ๊บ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 
อืม ได้ยินอะไรดูดดูดไม่รู้อะ
หรือเปล่านะชุดแต่งงานข้างหน้า
ใส่ชุดไม่ใช่เหรอ
ใช่หนูว่าต้องใช้ชุดนะ ชุดข้างหน้าจุนตา ชุดข้างหน้าก่อนไอ้นั่นน่ะก่อนนั่นกดค่า มันต้องใส่ชุดหรือเปล่าไม่งั้นมันให้สินสอดมาได้นะ นังนัง อุ้ยชุดอย่างสวย อุ้ยน่ารัก
แบงค์แบงค์แบงค์
ครับผม
มึง train คนไปด้วยดิมึง train คนไปด้วย train คนไปด้วย
ครับครับว่าไงครับ
มึงก็ train คนไปด้วย มึง train คนไปด้วย
โอ้ train คนไปด้วยได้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 
เออ มึงก็ร้องไป train คนไปด้วยไง
โอเคขอบคุณครับได้ได้ได้ มาทุกคนครับ มา ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไรมาพบกันมา แต่ฉันก็รู้ใจ ของฉันพบกันมา one two จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ใหญ่ ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะร้อยคำ จางว่างหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม
เอานี้มาแล้วนี่นาเอาหนูไปบอกคุณตา
จากนี้ อะไรครับ ตลอด
ตลอดไปเว้ ย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนักร้องร้องเพลงในงานแต่งครับผม
เราใส่กิน เราใส่
มาพร้อมกันครับ แต่ในบางครั้งฉันต้องทำเธอเสียใจ
ต้องปีนขึ้นไปกินข้างบน
แต่ทุกๆครั้งรู้สึกคุณมองข้ามไป เธอเข้าใจ ให้
มีไงต้องปีนก็ต้องปีนกินแอป ทำอะไรของแอป
กันว่า ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไป
เจ้าสาวเจ้าบ่าวมาแล้วค่ะ
ไหน พรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร
จุกรู
มาทุกคนพร้อมกัน ก็รู้ใจ ของฉันเงียบจังครับ
มาแล้วมาแล้ว
ขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะขอเสียงหน่อยได้ไหม
วายดี
นิดนึงนิดนึง
โอ้โห
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก
รักที่
รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกครั้งมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะร้อยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามาก
ใส่เงินได้ไหมอะคุณตา
เพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้
อ๋อทำไมไม่ได้อ่ะ
นี้ให้กับเธอจากนี้
ก็คือเราออกไม่ได้นะ
ตลอดมา
เข้ามาแล้วออกไม่ได้นะ
มันบั๊กหรือเปล่า
นั้นเดี๋ยวเขาไปโอนตังค์ให้ตัว ประกัน
เราจะมาส่งเพลงนี้ให้กับเจ้าบ่าวได้เข้าพิธีนะครับผม
รอแป๊บ นึงนะ
กับเจ้าสาวด้วย
ติดอะไรไม่รู้เนี่ย
ท่อนสุดท้ายนะครับผมนะอยากให้ทุกคนนะมีส่วนร่วมทุกคนนะครับผม มาพร้อมกัน ต่อให้โลกสลาย หายไปกับตา ต่อให้ดาวบนฟ้า ลบเลือนห่างไกล ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกลำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า จากว่างหมู่ดาว
ลุ้นหมดตายพี่
จะ ไม่มีความเหงา มาครับเชิญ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 ครับ ฉันจะร้องพิสูจน์เธอจะรักฉันรับรองมาว่าฉันเป็นคนตรงตรงไม่ และเธอไม่เคว้งไม่มองใครนอกจากเธอ เพราะคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อนซึ่งงั้นฉันตามเธอสักครั้งครับทุกคน3 2 3 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขยับมาได้ไหม ขยับมาไปกัน ขยับความสัมพันธ์มารักฉันนะเธอ ขอลองดูกันไหมเกี่ยวให้หัวใจแต่ต้องการเธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ